ยังไม่มีครับผมนะ เชดคูณ50จัดไปแน่นอน J กับ A สวยงามซูเปอร์ไปเลย สวัสดีครับผมมาพอผมทุนน้อยเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้ก็มาจัด Rabbit Garden ของค่าย PP นั่นเอง จัดไปเลยผมนะกับทุน150 bet เริ่มต้นที่5ครับผม auto ไปก่อนเลยโอ้โหไม่มีผมนะ เอาเปิดมาเหรียญคูณไปแบบนี้คูณ50โอ้โห โอ้โหรถขนผักจัดไปแบบนี้ยังมี K มาพร้อมคูณที่15และ Q ครับผมโอ้โหไนท์จัดไป1ตัว สวยงามครับผมใน138เจ็ดคูณมาอีกอ้าวคูณรัวๆไปเลยผมไม่ได้ Q จัดไป ยังมี Q มาอีกเช่นเคยครับผมโอ้โห เคจัดไปสวยงามแบบนี้ยังไม่มี เชดเจจัดไปอีกแล้วผมนะโอ้โหยังมีเอมาอีกเช่นเคยครับผมโอ้โหคิวไม่ได้ อ้าวมาแล้วครับผมนะคูณ15และคูณ1จัดไป โอ้โหจิงจอกมาแบบนี้ต้องมีรางวัลสิเพื่อนโอ้ยเนาะ คูณ10ได้25ไปแบบนี้อ้าวคูณ25ได้คิวครับผมพร้อมเอไนไปอีกเช่นเคยครับผมนะ รับไปเลยกับเงินรางวัล133ยังได้คูณ10หรือเปล่าโอ้โหคูณ10ไม่ได้ คูณ15มาแบบนี้ก็ยังไม่ได้ครับผมนะ จัดไปคูณเต็มเต็มโอ้โหคูณ100โอ้ยคูณ100เกลือครับผม คูณ100ผมไม่ได้เลยวะอ้าวได้คูณ25ผมนะ10กับ15รับไปในเช่นเคยครับผมมา รับไปกับเงินรางวัล127ครับผม ยังมีการต่อยังมีการต่อหรือเปล่า โอ้โหคูณเต็มเต็มแบบนี้อ้าวรถขนผลไม้ไหนไปอีกแล้วครับผมนะ สวยงามเช่นเคยกับเงินรางวัล128ยังได้ต่อหรือเปล่าไม่ได้ครับผม เชดคูณมาแบบนี้คูณ50อ้าวเจจัดไปคูณ50ซูเปอร์ไปเลยครับผมโอ้โห คูณ50สวยงามกันไป โอ้โห261 เช็ดเกลือกันไปครับผม คูณมาเป็นอะไรคูณ25อ้าวเจียสวยๆไปเลยครับผมในจัดไป เรียบร้อยดีครับผมนะกับใน127คิวบอกเจตามมาผมกาตรายได้หรือเปล่าแบบนี้โอ้โหไปไม่ถึงครับผมอะ ยังไงครับยังไงอ้าวคิวจัดไปพร้อมเจครับผม โอ้โห คูณไม่มีนะครับผมนะคูณมีแต่หนึ่งทั้งนั้นเลยครับผมมา อ้าวคูณร้อยผมมาแล้วแต่ได้เจคูณ25คูณร้อยไม่ได้ครับผมรับไป126ครับผม เอ้าคูณร้อยผมมาได้ไงครับผมโอ้โห คูณร้อยจัดไปเลยผมนะกับเซนสตาเตชันนะผมนะนานทันทีเข้ามาครับผมรับไป521เจจัดไปพร้อมกาตรายสวยงาม โอ้โหคูณ50อ้าวจัดไปจิ้งจอกคูณ15และคูณ2ในจัดไป88โอ้โหสไตร์แคสเตอร์ยังไม่ได้เลยครับผม อย่างไงอ้าวโอเคจัดมา โอ้โหรับไปผมเซนสตาเตชัน สวยงามกันไปเลยผมนะ300เบาๆช่วงนี้บวกยับเอจัดไป เชดคูณ1ครับผมมา โอ้โหคิวจัดไป ยังมีเจตามมาครับผม เชดโรอะไรกันวะ โอ้ยคูณโคตรเบาเลยผมมา คูณโคตรเบาเลยขอคูณร้อยได้ไหมครับผม ไม่ได้สักตัว โอ้โหเจจัดไปคูณ25กับคูณ1ครับผมนะในเบาเบา รับไปผมนะกับเงินรางวัลนะผม131เจ็ดโรมาแล้วครับผมคูณ15กับคูณ 10K สวยงามไหลไปได้ในรัวๆแล้วผมนะโอ้โหวันนี้เขาแจกหนักจัดเต็มกันไปเลยผมนะ127ยังมี scatter ได้แค่2ตัว เจจัดไป โอ้โหยังไม่ได้ผมนะ ไม่มีอีกหรือเปล่าผมโอ้โหได้คิวไปเลยผมคูณ25กับคูณ1นะครับผมนะ ไหนจัดไป132เจตามมาครับผมโอ้โหไม่มีเพิ่มเบ็ด10ไปเลยแล้วกัน ขยับไปเรื่อยๆครับผมนะ เชดอย่างได้เอคูณ15ในเช่นเคยครับผมนะ รับไป154โอ้โหคูณแดงทั้งนั้นเลยครับผมนะ อยากได้คูณทองครับผม ยังมีหรือเปล่า ยังไม่มีผมนะ เชดคูณ50จัดไปแน่นอน J กับ A สวยงามซูเปอร์ไปเลย รับไปครับผมนะกับเงินรางวัลซูเปอร์โอ้โห526ครับผม ยังมีคูณไปแบบนี้โอ้โหรถผลไม้ผมนะ รถผักผลไม้ผมว่าไงผมได้เจจัดไป กระต่ายตามมาครับผม ยังมีตรอไม่ได้คิวมาแบบนี้ไม่ได้ ผมเลยขอจบไปซ้ำนี่นะครับพี่น้องก็ว่ากันไม่คนนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.